สวัสดีครับทุกท่านก็อัปเดตให้ดูนะผมรถคันนี้หลังจาก ไม่ได้ลงคลิปนานนะผมก็ยังอยู่นะผมก็รถสวยๆแต่ว่าช่วงนี้ก็ ตลาดรถมือสองมันก็ เงียบเหงานิดหน่อยนะครับแต่ก็ ช่างมันไม่เกี่ยว นะครับผมก็คันนี้ผมลดราคาพิเศษให้ไปเลยอีก 10,000 เหลือ 49,000 บาทแล้วกันนะครับผม ก็ นี่เพิ่งเอาไปล้างมาสีเงาเลยครับก็รายละเอียดไปดูคลิปเดิมกันได้นะทุกท่าน ก็เหลือ 49,000 เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำคือช่วงล่างด้านหน้าด้านซ้ายนะผมช่วงล่างหน้าด้านซ้าย กับคอมแอร์เนี่ยเริ่มมีเสียงดังถ้าเกิดสตาร์ท รอบเดินเบาเนี่ยมันจะไม่ดังแต่ถ้าเร่งสัก 2,000 รอบขึ้นไปมันจะดังเป็นบางครั้งไม่ใช่ทุกครั้งนะครับผมก็ได้เอาทำการไปถาม ช่างแล้วนะครับผมช่างเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่เสียงจากคลัตช์มันเป็นเสียงจากคอมแอร์ แล้วถ้าเป็นเสียงจากคอมแอร์เนี่ยเขาบอกว่ามันแก้ไม่ได้นะผมต้องใช้ให้มันพังไปเลยแล้วค่อยซ่อม ก็คือค่อยเปลี่ยนคอมแอร์รุ่นนี้ถ้าเกิดใหม่ๆเลยก็ 3,000 กว่าบาท นะครับผมแต่ถ้าเกิดมือสองสภาพดีก็พันกว่าบาท ก็ประมาณนั้นนะผม ก็ลดให้ 10,000 บาทเนี่ยลดเกินราคาซ่อมแน่นอนเพราะช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย ไอ้พวก ปีกนกลูกหมากด้านหน้าเนี่ยแค่หลักร้อยนะผมแอร์ก็แค่ ไม่เกิน 4,000 นะผมแพงสุดจริงถ้าเกิดใช้มือสองก็พันกว่าบาทก็อัปเดตให้ดูครับท่านว่าลดราคาเหลือ 49,000 บาทแล้วตอนนี้ ใครสนใจก็โทรมาได้นะผมเบอร์ที่ผมจะลงไว้ให้เชฟโรเลตออปต้า เกียร์ธรรมดาผมเครื่องเกียร์ดีหมดเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้ติดแก๊สมาอย่างดีนะผม นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่ตัดเป็นแก๊สแล้วนิ่งๆไม่มีสะดุดนะครับผมคันนี้ติด เนี่ยเปิดแอร์รอบก็นิ่งหมดทุกอย่าง คันนี้ติดแก๊สมาเนี่ย 20,000 กว่าเกือบ 30,000 อ่ะคือค่าแค่ราคาแก๊สนี่ก็เกินครึ่งราคารถแล้วนะผมก็ ประหยัดแล้วก็ถูกเงินครับรับประกันสำหรับคันนี้ ก็อัปเดตให้ดูนะผมว่าสตาร์ททีเดียวติดขับง่าย ขับแบบนี้ไม่มีดังนะครับช่วงล่างแต่ถ้าเกิดแบบว่ากระแทกหลุมแรงๆอ่ะด้านหน้า ด้านซ้ายนะครับผมมันจะมี เสียงดังกึกๆแค่นั้นนะครับผม แต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับผมเรื่องคอมแอร์ก็อย่างที่ตามช่างเขาบอกนะผมว่ายังไม่ควรทำเพราะว่ามันแอร์มันยังหนาวอยู่ครับเย็นหนาวปกติก็คือใช้ให้มันหมดอายุมันไปเลยแล้วค่อยไปเปลี่ยนทีเดียว ก็ไม่กี่พันบาทนะครับผมก็ลดให้ไปเลย 10,000 บาทเหลือ 49,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็มาดูได้ที่จังหวัดปทุมหรือให้ไปส่งได้ทั่วประเทศนะครับอันนี้ ค่าส่งก็ตามระยะทางนะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้ทุกท่านใครสนใจนะครับรถดีๆไว้ใช้งานหนึ่งคันคันนี้ผมทดสอบเอาวิ่งไปเชียงใหม่มาแล้วผม แก๊สตกโลละบาทกว่านะครับผมไม่ถึง2 บาทนั่ง5คนบรรทุกสัมภาระเต็มท้ายรถ ขึ้นเขาขึ้นดอยม่อนแจ่มก็ไปมาแล้วนะครับผม โอ้ยสอง ด่าเดี๋ยวมันฟ้อง อ่ะ <laughs> ประมาณนี้ครับท่าน ใครสนใจนะผมลดไปเลย 10,000 บาทจาก 59,000 เหลือ 49,000 เท่านั้นนะผม ก็ติดต่อมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ